ลา ก็ลาก่อน มันเป็นเพลง
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ Ap channel ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ก็ช่วงโควิดไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเกมดีๆมาให้คู่รักทุกคนเล่นกันครับผมนั่นคือเกมอะไรวะ อย่าโกรธห้ามโกรธห้ามโกรธห้ามโกรธเกมอะไร
เกมของเรานะคะมีอยู่ว่าคือว่าเราจะแข่งกันต่อเพลงนะคะ ทุกคนทุกคนเคยเล่นไหมคะเป็นเกมต่อเพลงสมมติว่าพลอยร้องเพลงแล้วร้องเพลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วว่า
อ่า
มันจบด้วยประโยคไหนมันจบประโยคไหนสมมติจบด้วยคำว่าฉัน
เออ อืม
พี่ก็ต้องขึ้นด้วยคำว่าให้มีสระเออ
สระ
ไม่หันอากาศ
สระอันสระอัน
ให้ มีสระอาไม่หันอากาศนะคะต่อประโยคไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่แล้ว โอเค
แล้วคือการต่อประโยคนะคะเราจับเวลาจับเวลาสิบวินาทีค่ะ
สิบเองเหรอ
ภายในสิบวิถ้าใครทำแบบว่าต่อเพลงไม่ได้ก็จะโดนลงโทษค่ะบทบทลงโทษของเรานะคะก็จะเป็นตีหัวแบบนี้เราจะมีให้สองให้สองเรื่องสองช้อยนะคะตีแบบนี้นะคะกับแต่งหน้าค่ะแต่งหน้าแต่งหน้าในในใบหน้าของคนที่แพ้แต่งไงก็ได้
อย่างเช่น ถูกต้อง
ได้หนึ่งอย่างนะคะได้หนึ่งอย่างนะคะเลือกมาหนึ่งอย่าง
จะบอกไว้ก่อนตีห้ามโกรธนะ
ไม่กด
อ่าได้
ไม่กดเพราะมันคือเกมค่ะทุกคน
ได้ ได้จัดไปหนู
พร้อมยัง
เออ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
โอเคฮะทุกคนเข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมหนูเข้าใจละ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วใช่ไหมได้บทลงโทษเราก็คือนี่ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะสมมติถ้าหนูรับไม่ได้พี่แต่งหน้าหนูหรือว่าจะตีหนูก็ได้นะ
ได้โอเค
โอเคจับเวลามีเวลาให้แค่สิบวินาทีเท่านั้นนะครับทุกคน
ตอบเองฟังฉุบก่อน
จะเปิดก่อน
อ่ะจับเวลา
สิบวินาทีเท่านั้นละกันนะฮะเพราะว่าสิบวินี่มันคือแบบนิดเดียวเองนะ นิดเดียวใช่ปะ
ใช่นิดเดียวเอง พี่ทำมันเป็นอย่างเงี้ย
กูเอาอีกแล้ว
เนี่ยมันไม่เป็นตัวเลขอะมันแบบมันเป็นหน้าปัดอะ
มีปัญหาอีกแล้ว มีปัญหาอีกแล้วครับผม
อ๋อแล้วนี่ไง
โอ้โห
อุ้ย
โง่จังวะโง่จังวะ
เอาใหม่มา
สัตว์
เอายังมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ได้บอกใครชนะเริ่มก่อน
อ่ะใครชนะเริ่มก่อนนะทุกคนเป็นพยานด้วยนะ
ใครชนะเริ่มก่อน
ชอบขี้โกงขี้โกง
เอาดิ
ติดเอ็นสถานจากบ้านมาห้าปี เรียนอะไร คนดี ถึงจบยากเย็นถึงหนอมีเวลาสิบวิหนึ่งสองเริ่ม สองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด
นอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม
แปด
ที่เธอยังใส่ใจและ พอจำมันได้อยู่
ผ่านผ่าน อยู่อยู่
หนึ่งสองสาม
อยู่
สี่
อยู่คนเดียวแต่ตอนเย็นแต่ก็ไม่เห็นพี่เบิร์ดธงชัยไม่เห็น
ห้า เห็น
ไม่เห็นหนึ่ง
เห็น
หนึ่ง
อะไรเอ๊ะเห็น
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
เอ้ย
หมดเวลาทุกคน หมดเวลา หมดเวลาหมดเวลา บอกเลยว่าอีกคนนี้มันชอบสวยทุกคนผมจะไม่เลือกอันนี้
พี่
ก่อนแต่งหน้าต้องปะแป้งไหมครับทุกคนเข้าใจไหมครับ มานี่มานี่เดี๋ยวแล้วผม
ไม่เอา
ก่อนแต่งหน้าก็ต้องปะแป้งนะคะอยู่กับ Beauty Blogger Army ค่ะ
Beauty Blogger
หันหน้ามาอีหนู
พูดก็ผิด
อุ้ย หนูไม่ชนะเลย หนูยังไม่ชนะเลย
ได้
ใน ว่าฉันไม่ลองกันใน ว่าเธอจะมีฉันใน ว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่าเหมือนเก่าเหมือนเก่า หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด
อะไรวะ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
เอา กะสระเอา
จะเอา
สระเอา
ไม่ต้องคิดยังไงก็โดน
แล้วมันเรื่องอะไรวะเอา เอาเหรอ
เดาจังไดก็ไม่รู้ โดน
Okay.
Beauty Blogger ยังไม่ชนะทำได้ไงวะ
ไม่ได้ทำ
ไม่เกี่ยวหนูทายไม่ถูกเองอันเนี้ย แดงๆหน่อยมันไม่แดงวะ
ได้อย่างเดียวได้ทีเดียวได้ทีเดียวตามกฎก็ทำได้หนึ่งอย่างไง
ไม่โคตรขี้โกงเลย
ก็ทำได้หนึ่งอย่างก็ที่ไปแล้วไง
อ่ะได้ ได้ไม่เป็นไรผมเป็นคนเริ่ม กี่วันคืนจะผ่านไป กี่ฤดูจะผ่านมาแม่ก็ยัง เฝ้าคอยลูกกลับลูกกลับ หนึ่งสองสามสี
กลับมาได้หรือเปล่า
่ โอเค
กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม
ไหม
ไหม
ไหมไหม
เริ่ม
ไหม
หนึ่ง
ไม่
สอง
ไม่
สาม
ไม่ว่าเธอจะอยู่ หนใดไม่ว่าเธอจะไปร้องใครไม่ว่าเธออยู่ไหนฉันขอให้เธอโชคดี โชคดีหนึ่งสอง
กี่วัน
สาม เดียวกี่วัน
ก็สระอีไง
ใช่เหรอ
กี่วันไงไม่ถูกเหรอ กี่วันกี่วันมาแล้วที่ไม่เจอ
อ่าได้ได้
เจอ
ต้องครบท่อนดิ
ไม่เกี่ยวนะแต่เราจะหยุด
เจออะไรเจอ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 
เริ่ม
เจอ
หนึ่ง
เจอหน้าเธอกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องทนทำเหมือนไม่มีอะไรอะไร หนึ่ง
ไร
สองสาม
ไร
สี่
ไร
ห้าหกเจ็ดแปด
ใคร
เก้า
เนาะรักเราเท่าชีวัน
โอ้ย
ใครเนาะใครกันให้เราขี่คอคุณพ่อคุณแม่แต่ละแม่
แม่ แม่
คุณพ่อแม่
แม่แม่
เริ่ม หนึ่ง
แม่ แม่
สาม สี่
แม่จ๋าแม่แม่โอ้ยแม่จ๋า
หก
แม่จ้าแม่แม่โอ
จ๋าจ๋าอาจ๋าไวยพจน์ก็มาเอาดิจ๋า
จ๋า
หนึ่งสองสามสี่
สระอาเหรอ
ห้าหก
ลา ก็ลาก่อนก็ลาก่อน มันเป็นเพลง
อุ้ย ไม่มีในสคริปต์เนี่ยเนี่ย
มันเป็นเพลง
ไม่ได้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 ทุกคน
อันนั้นอันพี่ตั้งอันพี่ตั้งไม่เกี่ยวตั้งใหม่
อะไรอ่ะหนูยังขี้โกงดิ
เอา
ไม่ต้องโดนก่อนดิมันจะตัวเองจะไม่โดนเลยไม่ได้
ก็มันเป็นเพลง
เอาที่คนอื่นเขารู้จักด้วยดิไม่ใช่รู้จักอยู่คนเดียวอ่ะเพลงอะไรลา
ไม่เกี่ยวหรอก ก็ลาก่อน
ไม่ได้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 ไม่อนุมัติอันนี้ไม่อนุมัติ บิวตี้บอร์เกอร์สวยทั้งหลัง ออกกล้องก็สวยไม่ต้องใช้เนี่ย ไม่ได้ไม่ทาก็อยู่เฉยๆนี่จะทาอะไรก็ได้
ว้าว
ดีอันนี้ดี
อ่ะร้อง
เออ ไม่ปวดหัว
เร็ว
ฮะ ก็คนมันอยากเจอ ก็เลยมาฟังรอตามคำขอ ของหัวใจหัวใจ หนึ่ง สองสามสี่ค่ะห้า
ใจ
หก
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
เจ็ด โอ้โห
ใครกันที่มาอยู่ในความฝันคนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันคือใครคนนั้นนั้นสละอัน
นั้น นั้นนั้น
เริ่ม
สลัดนั้นสลัดนั้นสลัดนั้น นั้น นั่น
ห้า หก
นั่น
เจ็ดแปดเก้า
ยินไม่ออก
สิบ มา มา
Nope.
เดี๋ยว
อย่างเดียวอย่างเดียว อย่างเดียว
หลับตา
อ่ะทีเดียวนะคุณลากได้แค่ทีเดียวนะครับ ทีเดียวมันวนหลายรอบจังวะ
ไม่เกี่ยว มาต่อไปตาพลอยคิด
จัดมาไอ้หนู
ไม่ทราบอายุคนตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย
พาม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 
สวย
สวยสวยสวยอีกแล้วกูสวยสวยแน่ๆสวย
จับ ห้า
สวย
หก
สวย
เจ็ด
สวย
แปดเก้าสิบ หยุดนะ
ไอ้ยี่ทำไมโดนสองรอบเลยอ่ะ
มา
สละอวย เบาได้เบา
ต่อไปพลอยชนะพลอยเริ่ม ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่น รอสายเธอทั้งคืนคืน
คืนคืน
เริ่ม
คืนนี้จันนวลพอง บอกว่าคิดถึงแต่เธอ เธอ
เออหยุด
เธอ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 
เธอเธอพี่ไม่จับเวลานะ
หนึ่งขี้โกงอ่ะสองหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ด
เธอ เธอ เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ไม่
แปด ไม่ไม่
จับจับ่
ไม ไม่ ไม่
ห้า
ไม่
เจ็ด
ไม่รักไม่ต้องรอ ก็เธออยู่ไหม ไม่รักแล้วเธอใหญ่ ไม่บอกกันหาสละหา
ไปจับเวลา
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
โหยหาความรักความเมตตา
เวลาอย่างค่ะทุกคน เมื่อกี้เล่นกูดักซะด้วย
พี่
อะไรไม่ได้ดิ โดนมากก็อย่างงองแงได้ปะวะไอ้นี่ก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยสวยสวย สวยมากครับ สวยมากครับแม่ พี่เริ่มนะ
อ่ะเลิก
เริ่ม อาชาติก่อนเราเคยคู่เคียงเด็ดดอกไม้ดวงตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมขันขัน
หันหันอากาศ
ขัน ขัน
เอ้ย
หนึ่งสองสามสี่
รักก็คือรักหลงก็คือหลง
ห้า
ถ้าถามชาวประมง
ฮึ
ก็คงไม่เข้าใจ
ตัด ตัดตัดตัด
เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย
ตัดตัด ตัด
ตื่นน้ำลายลายลาย
คือน้องตาย
เลิก เอาตายตายเอา
ตายตาย ตายตาย ตาย
เจ็ด
ตาย
แปดเก้าสิบ มา
อะไรวะ เบาได้เบาไอ้น้อง โอ้โห ลูกพี่ได้ที
ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่
โอ้ยเริ่มมาเต็มจะ
อย เหนื่อยก็ยอมเพราะใจชอบเธอ
ไม่เบา
ไม่เบา แต่ใจเจ้ากำกำกำ
กำอะไรอ่ะ
รอเรือไงรอเรือรอเรือสองตัวด้วยนะ
กำ กำ
รอเรือสองตัวด้วยนะต้องรอเรือสองตัวด้วยนะรอหันอ่ะ
กำ กำ กำกำ กำ กำ
หมด มา
นี่ทำไมกูโดนบ่อยจังวะเอ้ย อุ้ยเอาอีกแล้วเดี๋ยวน้อง
เอาหุบปาก
เฮีย
ปากไปเลิก
โอ้ย
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
โดนลิขสิทธิ์
เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอของนั้นนั้นเท่านั้น
นั้นอีกแกนั้นอีกกูโดนอีกแก
เริ่มเริ่ม
นั้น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  นั่น
นั้นนั้นนั้น
นั่นคือความรู้สึกของคนที่หมดใจ ใจใจ
ไม่ม้วน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไทย
มึงร้องไปแล้ว มึงร้องไปแล้วมึงอย่ามาเนียน มึงจะรักใครเท่าแม่อย่างเดียวเลย เติมฝั่งนี้หน่อย Nope. เอ้ยสวย สวย สวย
เร็ว
ที่หากเธอคิดว่าฉันนั้นไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ เธอ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เธอรู้หรือเปล่าว่าฉัน ใจข้างในเป็นอย่างไร
อะไร เหี้ยชอบมั่ว ชอบมั่ว ชอบมั่ว อีกข้างขอแมวอีกข้าง ขอแมวอีกข้าง ดี อันนี้คือดีค่ะ
มาอีกรอบเดียว
อีกรอบเดียวนะโอเค เธอบอกว่ารักสนุกแต่ไม่อยากผูกพัน เธอกับฉันวันนี้คิดว่ามันแค่ฝันได้ไหมไหม หนึ่ง
สระไอ
สองสามสี่ห้าหก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรของกบ ของกบของไอ้ของกบ
มึงร้อง ก็รู้แล้วมึงร้องแค่สองคำ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ไม่เป็นไรอะไร
ก็ร้องให้จบด
ไม่เกี่ยวเราแต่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 แล้วแต่เราจะหยุด
ี พูดอะไร
มาของกบทรงสิทธิ์ ไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่นี้นะ สละไอ
ไอ้เหี้ยคนขี้โกงเลย
สละไอ
เอาไม่ได้แล้วเลิก
อะไรไอ
เลิกวันนี้ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Ap Channel ด้วยกันครับผม อุ้ย